เนี่ยเป็นคนที่ใช้รถไฮบริดกลัวที่สุดเลยนะ ไม่ว่าไม่มีใครกล้า ที่อยากจะใช้นะครับอ่าคือราคานี่เกินราคารถนะครับ ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากเรานะครับ ครับผมอู้ HybridCar นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กันที่อู่ไฮบริดเช่นเคยนะ ก็วันนี้นะครับด้านหลังผมนะ เป็นเบนซ์นะครับ ตัว พูดง่ายๆว่าตัวนี้เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยเป็นคนที่ใช้รถไฮบริดกลัวที่สุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านะครับ หรือใครที่จะมาเล่นรถมือสองเป็นรุ่นที่แบบว่าไม่มีใครกล้า ที่อยากจะใช้นะครับอ่าวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่าอ่าจริง ๆ แล้วต้องบอกนะรถรุ่นเนี้ย ถ้าซ่อมถูกหลักนะ หรือว่าเรารู้อะไหล่ตัวที่เสียจริง ๆ นะอะไหล่เนี่ย ถือว่าราคาไม่ได้แพงมากนะครับอ่าสำหรับใครนะครับที่ใช้รถ เบนซ์ อี สามร้อย BlueTEC นะอ่าคันนี้เป็นโฉมนะครับของตัว X t ก็คือเป็นซีดาอ่าเป็นตัว ตัวแวนนะก็ อ่าก็คือคันนี้เนี่ยมีอาการนะครับ น่าจะจอดนานนะครับ เนื่องจากว่ารถลูกค้าเนี่ยแจ้งว่าอ่าเขาซื้อรถคันนี้มาประมูลมานะครับ เพราะดูจากป้ายภาษีก็ปี หกสี่ นะ น่าจะจอดมานานแหละทีนี้คือก็เลยต้องสไลด์มาเพราะโดยหลักเนี่ยถ้าแบตเตอรี่ไฮบริดเสียหรืออุปกรณ์ที่มันเพิ่ง มีปัญหานะครับ จากการใช้รถจริงๆอ่ะมันรถมันอาจจะต้องพอขับได้นะ แต่ในกรณีนี้เนี่ยลูกค้าน่าจะจอดไว้นานจริงๆแหละ มันก็เลยทำให้เราตรวจเช็คเนี่ยอ่า เจอปัญหาอะไรบ้างนะแต่ผมจะมาเล่า story ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับอ่าก็วันนี้เนี่ยผมจะพาดูก่อนว่าที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็คือเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับของตัว อี สามร้อย BlueTEC นะครับอ่าแบตเตอรี่เนี่ยที่เราได้เปลี่ยนนะ ก็คือคันนี้เราได้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นของใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็นของใหม่นะครับ ก็ แบตเตอรี่ของเราเนี่ยเรารับประกันให้นะครับ ก็คือนะครับแบตเตอรี่ เป็นของ โอ อี เอ็ม นะครับ คือประกันให้หนึ่งปีนะครับ อ่า ประกันให้หนึ่งปีนะ หรือ สองหมื่น กิโลนะครับ ก็ติดตั้งที่ตัวรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาสตาร์ทแล้วก็พาชมนะครับ อ่า ในส่วนของตัวที่มีปัญหาต่อมานะครับ ก็คือหลังจากที่เราได้ทำการนะครับ ตรวจเช็คแล้วสรุปสาเหตุแล้วเนี่ย มันก็มีในส่วนอื่นเพิ่มขึ้นมาเนื่องจากว่ารถเนี่ยมันจอดนานใช่ไหมครับ ก็คือคอมแอร์นะครับ มันก็มีปัญหาในส่วนของการเรื่องการทำความเย็นนะครับ คือเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นคอมไฟฟ้านะ นะครับ อ่าเป็นตัวไฟฟ้า อันนี้ก็คือมีอาการคอมแอร์ไม่ทำงานด้วยนะครับ ตัวคอมแอร์คือตัวนี้นะ อ่าคอมแอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็คือแอร์ไม่เย็น รถสตาร์ทติดแต่แอร์ไม่เย็นนะครับ เราก็เจอปัญหานะครับ คือสองส่วนก็คือในส่วนตัว control แอร์ด้วยนะครับ คือไม่ส่งสัญญาณนะครับ อ่า ไปที่ตัว คอมด้วยนะครับ ก็คือแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ก็เสื่อมสภาพด้วยนะครับ อ่า ครับ แล้วก็มีในส่วนของแบตเตอรี่สตาร์ทนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแบต อ่า คือแบต แบตก็คือมีสามลูกคือแบตไฮบริดนะครับ แล้วแบตสำรองนะครับ ตัวนี้ที่เสื่อมสภาพด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแบตสตาร์ทอีกตัวหนึ่งนะ ของเราก็คือวันนี้จะเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ลูกเล็กกับแบตเตอรี่ตัวไฮบริดนะ ก็นะครับสำหรับราคานะครับสำหรับราคานะ ก็ เรามีให้เลือกตั้งแต่เป็นของมือสองนะครับอ่าสำหรับใครที่คิดว่ารุ่นนี้เป็นแพงนะต้องบอกก่อนถ้าแบตใหม่เนี่ยรุ่นเนี้ย ถ้าเข้าศูนย์เนี่ย คือราคานี่เกินราคารถนะครับราคาอยู่หกแสนกว่าบาทที่เราเช็คมาล่าสุดนะวันนี้นะเพราะด้วยด้วยจากว่าตัวรถเนี่ยถ้าเป็นตัว อ่าตัวรถเก๋งนะครับหรือว่าตัวซีดานพวกนี้ก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่แสนนะครับมีให้เห็นอยู่นะครับอ่าแต่ถ้าเป็น เอ็กเตดหรือตัวเนี้ย อ่ามันก็อาจจะแพงขึ้นมากว่านะครับ อ่ามันจะประมาณนี้นะ อ่าในส่วนแบตเตอรี่ใหม่นะครับอ่าเราก็จะมีในส่วนของรับประกันของเรานะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ อ่าหนึ่งปีหรือสองหมื่นกิโลนะแบตเตอรี่ใหม่ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับอ่าแบตเตอรี่ใหม่นะครับคอมแอร์ก็อยู่ตรงนี้นะที่เราเปลี่ยนอ่าคอมไฟฟ้า นะครับเดี๋ยวพาเราพาไปลองกันนะครับ แบตเตอรี่นะครับก็ อยู่ประมาณ นะต้องบอกก่อนนะว่าวันนี้นะอยู่ประมาณนี้นะอ่ายังไงก็ต่อรองเข้ามาได้นะครับหรือใครที่นะครับ มีราคานะครับอยากได้ เท่าไหร่ยังไงนะครับในส่วนอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอมแอร์นะครับก็อยู่ประมาณ หลักหมื่นนะก็อยู่ประมาณสี่สิบใบสี่สิบใบเทานะถ้าเป็นของพวกอ่า โอ อี เอ็ม นะครับอ่าก็คือต้องบอกก่อนว่าพวกอะไหล่พวกเนี้ย ถ้าเป็นอะไหล่ไฮบริดในรถเบนซ์จริงๆอ่ะมันก็มีพวก โอ อี เอ็ม หรือทดแทนเนี่ยมันก็ราคาพอจับต้องได้นะก็คือ เอาเอาเอาพวกอะไหล่พวกเนี้ยนะครับด้วยราคารถมือสองแล้วอ่ะมันก็ใช้พวกอะไหล่ ที่ทดแทนผลิตออกมาทำเพื่อสำหรับรถเบนซ์นะครับพวก อี สามร้อย BlueTEC ตัวนี้นะครับใช้งานได้จริงนะครับก็ มองว่ามันก็เป็นรถที่น่าใช้นะแต่ว่าคนกลัวเรื่องค่าค่าใช้จ่ายในการซ่อมอ่าก็ถ้าเป็นของใหม่ครับมันก็เบิกศูนย์หรือของแท้เนี่ยเอาง่ายๆมันก็แพงแบบ แพงแบบแพงมากนะครับก็เดี๋ยวพาชมด้านในครับหลังจากทำเสร็จ นะครับครับหลังจากที่นะครับรถจอดหรือหลับมานานนะครับอ่ะวันนี้นะครับรถสตาร์ทติดพร้อม วิ่งนะครับเราจะพาไปขับขี่กันนะครับ ว่ารถกลับมาใช้งานนะครับ ได้จริงนะ ก็นี้เดี๋ยวเราจะพาไปลองใน แถวนะครับ ทางในอู่เราก็จะเป็น มีที่นะครับอ่าให้ได้ลอง test รถนะอู่ HybridCar ก็จะอยู่ในซอยโรงเรียนไทยรัฐนะครับ ในวัชรพลซอยสี่ อ๋ออันนี้ก็คือ ในส่วนของ งานเก็บเพิ่มเติมเนี่ยเราก็แนะนำลูกค้านะครับยางนี่อาจจะต้องไปเปลี่ยนนะเพราะว่าแตกลายงานนะครับก็ พวก เซ็นเซอร์ลมยางอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะต้องไปตรวจเช็คดูในนี้ลูกค้าเดี๋ยวอ่า แจ้งลูกค้าไปแล้วแหละก็เรา ก็รับทำรับ service นะครับอ่าก็คือไม่ใช่ว่าดูแลแค่เรื่องรถอย่างเดียวในส่วนของ อยากเก็บความเรียบร้อยในส่วนอื่นๆโช้คช่วงล่างนะครับ เอ บี เอส ยางอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็รับทำให้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวครับเราก็พาชมแล้ว ครับก็สุดท้ายนะครับ เราก็ขอฝากอู่ HybridCar ประเทศไทยไว้ด้วยนะครับ ก็เราดูแลซ่อมรถยนต์นำเข้า และรถยนต์ไฮบริดครบวงจรนะครับ อยู่ที่ซอยวัชรพลสี่นะครับ เขตสายไหมกรุงเทพนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใช้รถไฮบริดคิดถึงเราขอบคุณครับ